ได้ค่ะพี่ขอตัวเอกสารก่อนนะคะเอ๊พี่ชื่อแยมใช่ไหมคะผู้มอบอำนาจน่าจะเซ็นผิดที่นะคะแล้วก็อาการสแตปมที่ยังไม่ได้ติดมาะคะ่ะยังไงเนี่ยรบกวนไปแก้ไขถูกต้องด้วยนะคะอ๋อผิดยังไงครับผมไม่ไม่ทราบเลยผู้มอบอำนาจนะค่ะเซ็นผิดที่แล้วก็อาการสแตปมไม่ได้ติดมาะคะ่ะยังไงเนี่ยรบกวนแก้ไขถูกต้องด้วยนะคะผมต,ต้องกลับไปหนองจอกเลยครับไม่ไม่ทันแน่เลยยังไงต้องรบกวนจริงๆค่ะเพราะเรา ต้องทําตามระเบียบปะคะพี่เสื้อกอนสแตปมได้ที่ไหนบ้างครับถ้าต้องการอักกรสแตม็มมะเดี๋ยวผมให้ยืมก่อนก็ได้นะแถวนี้มันหาซื้อยา่าเอาของผมไปใช้ก่อนขอบคุณมากครับประหยัดเวลาผมได้มากเลยครับเพราะผมต้องแล้ข้อรายไปอีกผมอะ่ะช่วยเดินเอกสารให้พี่ได้นะคุณชิปปิง้งผมเดินให้พี่ได้นะผมชำนาญอยู่แล้วโหเยี่ยมยอดครับเพราะผมไม,ไม่รู้จะทำไงต่อเลยขอบคุณมากครับ ไม้เซ็นมานน่คะอืมครับาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปให้เขาเซ็นใหม่เขาอยู่ตรงคาเฟ่ใกล้ๆนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะพี่่าได้ได้ได้ได ยืน่นใบคนเรียบร้อยแล้วครับพี่เดี๋ยวผมให้น้องไปออกของให้เลยครับผมยินดีครับไม่มีปัญหาครับพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวรถไปรับของแล้วก็รอไปที่โรงงานเลยครับสวัสดีค่ะขวัญใจสวิคชน์เตอร์ค่ะ อ๋อได้รับเอกสารแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีชื่อผู้รับมอบอำนาจน,นะคะอ๋อแต่เอกสารผู้มอบอำนาจครบถ้วนค่ะเดี๋ยวให้พนักงานของเราลงชื่อให้ก็ได้ค่ะค่ะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะสวัสดีค่ะอะไรอ่ะเจ๊อ๋อคุณชูชีพัชรินปปี่ที่มาเมื่อวันก่อนอะ่ะลูกค้าเขาอ่ะจะให้เราทำรับมอบอำนาจในใบขนไปเลยแล้วเขาจะมาใช้บริการเราเรื่อยๆเลยนะเอ้ก็ดีสิแล้วก็มีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นอีกราย คราวเนี้ยก็ตรวจเอกสารให้ดีละข่าวก่อนนะหนังสือมอบอำนาจม่ติอกักกรสแตมตัง้งสามสี่ฉบับเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนอะแต่เอาไปใช้แน่เลยหนูว่าหนูตรวจด,ดีแล้วนะทั้งผู้มอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจเนี่ยจะวันหมดอายุหนูว่าหนูเช็คดีแล้วนะ น้ตเอกสารแน่ก็เยอะแยะไปหมดลยอ่ะก็มันเป็นระเบียบกองสูวรแล้วก็ต้องทําตามนะแล้วเนี่ยมีเอกสารตางเยอะแยะยลืมตรวจให้หมดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมปเซ็นเจอร์จะรับไปส่งที่กองสูวนของเดือนเนี่ยเยอะมากเลยนะเจ๊เจ้าหน้าที่ตรวจกันตาฉ่ำแน่เลยเนี่ยเนี่ยเอกสารที่โกดังอีกเปเปอร์เลยที่ไม่มีอยู่จริงถ้าโกดังไฟไหม้ขึ้นมาจบเห่แน่แน่เลยเจ๊การมอบอำนาจด้วยกระดาษต้องแลกด้วยทรัพยากรเวลาความเสี่ยง และข้อมูลส่วนบุคคลที่คุณไม่อาจควบคุมครับผมเรียบร้อยเงินกิฟต์ครับผมคน์เตอร์รับดำเนินการให้เลยครับทำได้ดีมากเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะของกำลังออกจากอเมริกาใต้ยอยีกรอใหญ่เตรียมบริษัทที่มันดีๆโปรไฟล์ดีหน่อยอะไว้สักสี่ห้าที่กระจายไปหลายคน์เตอร์จะได้ไม่กระตุกกระตาพร้อมมากครับมีหลายบริษัทให้ใช้งานได้ทันทีครับดีมากเตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วกัน ในโลกที่เวลามีค่าข้อมูลมีราคาและความไว้วางใจถูกหลอกใช้ภาพ,พยนตร์ที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานของศุลกากรไทยและของผู้ประกอบการอีกนับไม่ถ้วนและนี่คือจุดเริ่มต้นของเอพิโซดนี้ ในรายการ The Custom Next ก้าใหม่ศุลกากรไทยกับแป้งนันชนนททองมีเพชรนารนนงค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการศุลกากรในวันนี้ทางรายการจึงได้เชิญผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังสั้นที่ทุกท่านได้รับชมเธอคือเจ้าหน้าที่ศุลกาการที่มีหัวใจของนักนวตัตกรรมและสายตาของผู้กำกับที่เปลี่ยนเรื่องจริงในการทำงาน ให้กลายมาเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียกน้ําตาแต่ตั้งใจที่จะเรียกการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในวงการศุลกากรไทยค่ะขอเชิญทุกท่านพบกับเธอผู้นี้ค่ะพี่อ้อมาลินีโรจนะเมทาสุวรรณนักวิชาการศุลกากรชำนาญการฝ่ายทบทวนหลังการตรวจปล่อยสำนักงานศุลกากรกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออสวัสดีค่ะตอนอื่นต้องขอชื่นชมเลยค่ะว่าถ่ายทาหนังเรื่องนี้ได้ออกมาดีมากๆแล้วก็สมุกมากจริงๆค่ะแล้ววันนี้อยากจะให้พี่อ้อมาเล่าให้พวกเราฟังว่าแรงบันดาลใจที่ทํำให้พี่อ้อลุกขึ้นมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆมันเกิดจากอะไรคะพี่อ้อก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางรายการ Custom Next นะคะที่ติดตามผลงานของเราแล้วก็ ให้เราได้มีโอกาสมานั่งคุยในวันนี้หนังเรื่องนี้นะคะก็เกิดจากเทนพอยต์ในระบบมอบอํานาจที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ,คะที่เราเห็นอยู่ในหนังเลยซึ่งฝ่ายทุนหลังการตรวจปล่อย,ยมีหน้าที่จะต้องตรวจสอบเอกสารที่ยื่นผ่านระบบขอ,องเซอร์อวิสเคาน์เตอร์ที่เอาค่ะเซอร์วิสเคาน์เตอร์คืออะไรคะเซอร์วิสเคาน์เตอร์นะคะก็คือผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตจากกรมศุลกากรให้รับอำนวยความสะดวกในการยื่นใบขนสินค้านะคะสํานักงานศุลกากรกรุงเทพกํากับดูแลเซอร์วิสเคาน์เตอร์มากน้อยแค่ไหนคะ ของเราเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศนะคะ118แห่งซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าปัญหาของมันอยู่ที่ไหนก็ใบมอมนาจใช่ค่ะพดังนั้นแล้วข้อจํากัดที่พี่อ้อเห็นในปัจจุบันนะคะมีอะไรบ้างคะอย่างแรกเลยเก็คือการใช้กระดาษเนื่องจากว่าต้องใช้เอกสารที่มีลายเซ็น แล้วก็ต้องใช้สำเนาประชาชนของผู้มอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจเอกสารของพยานนะคะทำให้เกิดเ a p ปเปอร์เวิร์กเนี่ยเยอะมากนะคะตั้งแต่พิม์เอกสารถ่ายสำเนารูปเอกสารการเก็บรักษาแล้วก็การค้นหาเอกสารซึ่งเอกสารกระดาษเนี่ย มีความเสี่ยงเรื่องของการสูญหายการปอแปกนะคะและการนําไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ค่ะต่อไปก็คือปัญหาอากรสแตมมีไม่น้อยที่ไม่รู้ว่าเอกสารมอบหน้าที่ชอบด้วยกฎหมายต้องติดอากรสแตมแล้วอากรสแตมเนี่ยไม่ได้หาซื้อง่ายนะคะอย่างที่2ก็คือเรื่องการเดินทางติดต่อยื่นเอกสารค่ะซึ่งผู้รับมอบหน้าส่วนใหญ่จะเป็นชิปปิ้งก่อนที่เขาจะต้องเดินทางมายื่นเอกสารที่ศุลกากรเนี่ยเขาต้องเดินทางไปเก็บรูปลายเอกสารก่อนพอไปยื่นเอกสารแล้วปรากฏว่าหนังสือ ไม่ครบหนังสือมีความผิดพลาดเอกสารขาดหายก็ต้องกลับไปอีกปัญหาก็จะเกิดตามมาไม่ว่าจะเป็นของต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วก็กระบวนการตรวจสอบเอกสารที่เป็นแบบแมนวนวลมากๆ2ฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นของคนที่ยื่นเอกสารซึ่งแน่นอนเขาต้องตรวจเอกสารมากตอดละในด้านของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างก,กรีของฝ่ายควบคุมหลังการตรวจปล่อยสำนักงานศุลกากรกรุงเทพเนี่ยได้รับมอบหมายให้กุ่มตรวจใบขนสินค้าที่ยื่นผ่านสวิตคาน์เตอร์การตรวจเอกสารทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมว่าในหนึ่งวันเนี่ย ใบขนที่ถูกยื่นในระบบศุลากากรเนี่ยมีเป็นหมื่นๆใบ แล้วกระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องมาตรวจเอกสารว่ามีครบถ้วนทุกฉบับหรือเปล่าแต่มันตรวจด้วยว่าผู้มอบอำนาจเนี่ยคือผู้มีอำนาจในการยื่นไปนขนสินค้าจริงๆหรือเปล่าซึ่งเราไปลงในรายละเอียดตรงนี้เยอะมากๆมันใช้เวลามากค่ะ<ม>แล้วยังมีข้อจากัดด้านไหนเนี่ยคะเมื่อกี้ที่พูดถึงกระบวนการตรวจสอบในแมนนวลเนี่ยคือกว่าจะมาถึงทบทวนเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีการตรวจสอบไปแล้ว2ระดับตั้งแต่ระดับคณะอนุกรรมการที่กำกับดูแลสวิตช์เคาน์เตอร์และสวิตช e เคาน์เตอร ก็ต้องตรวจแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันตรวจหลายชั้นมากแล้วต่อให้ตรวจหลายๆชั้นเนี่ยถามว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยมันสร้างประสิทธิภาพในการทํางานหรือเปล่าสิ่งที่พี่อ้อเจอพี่อ้อกำลังจะบอกว่าก็ยังพบผิดอยู่ใช่ค่ะถูกต้อง<ถ>ค่ะ,คะเข้าใจแล้ว อย่างที่4เลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยและความปกัสในการควบคุมนะคะ<ฆ>ประเทศของเราอ่ะยังขาดมาตรฐานข้อมูลกลางเพื่อให้ทั้งฝ่ายประชาชนแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตรวจสอบซึ่งไม่มีระบบยืนยันตัวตนหรือการรับรองความถูกต,ต้องของผู้มบอำนาจแบบดิจิทัลนะคะ<ฆ>พอมันมีเคสที่มันมีปัญหามันยากต่อการที่จะมาแ็กดูว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนแล้วก็มันไม่สอดคล้องกับแนวทางดิจิทัลโตเมนต์และการลดการใช้อกอกสารในหน่วยงานภาครัฐเลย เข้าใจแล้วค่ะพี่อ้อถึงข้อจำกัดดยการมาเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ออลุกขึ้นมาสร้างหนังเรื่องนี้ใ่มาถึงตรงนี้นะคะพี่อ้อตอนจบของหนังอะค่ะที่เปิดทิ้งท้ายไว้ให้คนดูได้คิดต่อว่าต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้สิเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะพี่อ้อเฉลยให้ฟังได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอะพระเอกของหนังเรื่องนี้มันคืออะไรมันคือสิ่งที่เรากําลังผลักดันกันอยู่ที่เรียกว่า ระบบมอบอำนาจดิพชั่นศุลากากรอีกหนึ่งนว,วัตรกรรมของสำนักง,งานศุลกากรกรุงเทพหรอคะใช่ค่ะแลาวระบบนี้เราเรียกกันว่า custom epo system ก็คือเป็นระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบมอบอำนาจที่ยังเป็นกระดาษค่ะตามที่เราเห็นใน pain p o i n t ระบบมอบอำนาจเนี้ยจะเป็นนว,วัตกรรมที่เรียกว่า innovation for transformation คือไม่ใช่แค่นําเทคโนโลยีมาแปะ กับระบบเดิมแต่มันเป็นการพลิกโฉมกระบวนการใหม่ทั้งหมดให้ทันสมัยตรวจสอบได้และเชื่อมโยงกับระบบดิจิทัลของภาครัฐแบบครบวงจรจุดเด่นก็คือการใช้ eKYC eKYC ใช่ Electronic k n o w y o u r Customer ใช่ค่ะ,คะในการพิสูจน์ตัวตนแล้วก็ใช้ Digital Signature แทนการใช้ลายเซ็น แล้วก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อจะเก็บข้อมูลแบบปลอดภัยไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ <c oughs> แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระบบอ e ีสเต็มกับตรมสัรพารน,นะคะ <c oughs> ทาให้การลงนามแล้วก็การยืน่นเอกสารเนี่ยสามารถทําให้เบ็ดเสร็จในแพลตฟอร์มเดียวนะคะแล้วก็สิ่งที่สําคัญคือระบบเนี้ยสนับสนุนเนี่ยทาง Green Custom แล้วก็ De อะคาร์บูไรเซชัสินนง่งที่ภูมิใจมากที่สุดคือระบบเนี้ยออกแบบมาในายใต้แนวคิดที่เรียกว่า วันแถดฟองปออคือการให้ความสำคัญกับผู้ใช้งานทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าะจะเป็น SME ตัวแทนออกของหรือผู้สูงอายุนะคะ,คะคผู้พิการจริงๆผู้ป่วยก็ใช้ได้ที่จะเปลี่ยนความหดหู่ของใบ <ไป S 1> มอบใบ <laughs> มอบอำนาจแบบกระดาษให้กลายเป็นความสะดวกโปร่งใสแล้วก็ยั่งยืนสำหรับทุกฝ่ายนะคะโอ้โหเราก็รู้แล้วนะคะว่าพระเอกของหนังเรื่องนี้ก็คือ c u ส t o m ePOA system แล้วถ้าให้พี่อ้อเปรียบหนัง2เรื่องเรื่องแรกก็คือระบบเก่าที่ยัเป็นการมองหน้าแบบกระดาษอยู่เทียบกับหนังเรื่องใหม่ก็คือระบบ c e ัส t o m ePOA system จุดที่คนดูรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันต้องดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนคะพอมาเปรียบเทียบกับ custom awesome EPOA system เนี่ยโทนหนังจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ,คะเป็นหนังแนวเทคโนโลยีแอคชั่นฉับไวนะคะมีกลิ่นอายของหนังเพื่อสังคมนอกจากจะทำให้เร็วขึ้นนะคะ,คะยังเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดนะคะทำให้โปรง่งใสตรวจสอบแล้วก็ paperless 100%ะนะคะ,คะจากที่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ3วันถึง7วันหรือ10วันเพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยจากหลายๆวันเหลือเป็นแค่ไม่เกิน10นาทีและความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือบทบาทของเจ้าหน้าที่ จากที่เคยต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสารตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการตรวจสอบผ่านระบบทุกข้อมูลถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยในเมื่อข้อมูลมันมีอยู่ใน,นระบบแล้วเราก็สามารถต่อยอดดการนำ AI เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลแทนเจ้าหน้าที่ในอนาคตก็ได้ด้วยถูกต้องค่ะพี่อ้อคะถ้าเปรียบหนังเรื่องนี้ค่ะเป็นหนังสายลักโลอค่ะเราสามารถจัดไว้ในหมวดหมู่ Green Innovation ได้ไหมคะ ถ้าจัดหมวดละครหรือหนังนะคะของเราเนี่ยขึ้นแท่นเป็น green innovation i ิมแน่นอนเพราะไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะเบื้องหลังของเรื่องนั้นทั้งหมดก็ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนแนวทาง green custom อย่างชัดทุกอย่างเข้าสู่รูปแบบ paperless ลดการใช้ต้นไม้ในกระบวนการผลิตกระดาษลดการใช้หมึกจากการพิมพ์นะคะลดการเดินทาง ะนะคะสรุปง่ายนะคะว่าไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเอกสารแต่มันคือนวัตรกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ทําให้ภาครัฐทํางานแบบเป็นมิตรกับโลกนะพี่อ้อคะตัวระบบ Custom EPOA System เนี่ยถ้าเป็นหนังออสการ์ค่ะถ้าจะเสนอ ข้าสาขา SDG เนี่ย<ม>พี่อ้อคิดว่าเราควรจะเสนอในหมวดไหนบ้างคะ,อ,ะอันแรกเลยก็คือ SDG 9นะคะ,ะเพราะว่าไม่ใช่การยกเครื่องกระบวกนการมอบหน้าที่กลายเป็นดิจิตอลนะคะ,คะแต่ยังใช้เทคโนโลยีใหม่เรียกว่าเป็นนวัตรกรรมของภาครัฐ อย่างแท้จริงแล้วก็ s d g 4 10ระบบนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการก็ s g 13และ s d g 15ทั้ง2อันคือเป็นลักษณะของ green custom เพราะว่าเราไม่ใช้กระดาษเลยใช่ใช่ค่ะแล้วเราลดการเดินทางได้ด้วยแล้วก็ s g 16นะคะเนื่องจากว่าระบบนี้เป็นระบบที่โปร่งใสตรวจสอบได้จริงนะคะที่สาคัญก็คือ s g 17เนื่องจากว่าระบบนี้เบื้องหลังของมันคือความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน ะะเพราะฉะนั้นถ้าในเวทีออสการ์ Oscar เนี่ยมีสาขา S G G เนี่ยเรากวาดเรียบแน่นอนค่ะโอ้ต้องตบมือเลยค่ะ <c oughs> คำถามสุดท้ายแล้วค่ะพี่อ้อถ้าให้ custom E P O system <c oughs> เป็นหนังภาคแรกพี่อ้ออยากเห็น ภาคต่อของระบบนี้เป็นยังไงคะภาค c u s t o ม EPOA System เนี่ยเป็นภาคแรกที่พลิกโฉมระบบมอมหน้าในระบบราชการไปสู่ดิจิทัล่ค่ะภาคต่อที่อยากจะเห็นก็คือจักรวาลดิจิทัลของหนังสือมอบหน้าจักรวาลดิจิทัลของหนังสือมอบหน้าที่ใหญ่มากเลยนะคะที่มันเชื่อมโยงทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะเราอยากเห็นระบบนี้ขยายไปยังหน่วยงานภาคและ่อื่นเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าถึงระบบ E P พีทีเเรียกได้ว่าเป็น one P O A for all ได้เลยในภาคต่อใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นภาภาคแรกคือการปลูฟพรมดิทันในวงการสุลกากร<ห>าภาคต่อไปอคือการสร้างโลกของการบริการภาครัฐที่ไม่ต้องพวกเอกสารอีกต่อไปค่ะโอ้โหสุดยอดในวันนี้เรากําลังเห็นบทใหม่ของสุลกากรไทยที่เขียนด้วยเทคโนโลยีและหัวใจสีเขียวและนี่ก็คืออีกก้าวเล็กที่กําลังจะกลายเป็นก้าวใหญ่เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนทั้งต่อระบบงานราชการและต่อโลกใบนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อนะคะสําหรับบทสืบทนาดี และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ The Custom n e s t เก้าใหม่สุลกากรไทยสำหรับวันนี้แป้งกับพี่อ้อขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ,คะ